เอียงเห็นไหมเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมเนี่ยเฮ้ย
ได้เวลาของ Zense บันเทิงแล้วค่ะ มาเรียกรอยยิ้มไปพร้อมๆกันกับบรรยากาศเบื้องหลังบริษัทฮาไม่จำกัดมหาชน และแขกรับเชิญในวันนี้นั่นก็คือ พี่ตอง ภัครมัย นักร้องนักแสดงมากความสามารถที่บอกเลยว่า พร้อมมาปะทะความฮาแบบสวยๆเลยอะค่ะเรดแม่
อย่า ไหนหลักฐานเมาอ่ะ
ก็หลักฐานก็นี่ไงฮะเห็นอยู่นี่เมาแล้วขับด้วย
โอ้ยมีกฎหมายข้อไหนมาเปิดซิไม่ใช่อยู่ดีๆก็มานั่งพูดแบบเนี้ย
ทำไมจะต้องเอากฎหมายมากางกันเลยเหรอครับผมก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แล้วคุณไม่เห็นชุดพวกผมเหรอครับเนี่ย
นี่สำเพ็งก็มีขายเยอะแยะไปเป็นตลกแล้วมาใส่ชุดปะเนี่ย
อ้าวนี่ผมตลกนะครับไม่ใช่โจ๊กลิเก ผมตำรวจนะครับไม่ใช่ตลกไม่ใช่โจ๊กลิเก
ส่วนทางนี้หาไปพร้อมกันกับคู่รักตองนุ้ยนุ้ยตอง บอกเลยว่าพี่ตองอยู่กับอาจารย์นุ้ย งานนี้รับประกันความฮาเลยครัช
เอามาคันนึงจ้ะ
อุ้ยรถนะครับ
ลงลง
แฮ่ หยอกทั้งคู่เลย
ฝนกำลังจะตกไงที่บ้านเป็นคนตลกอย่างนี้แล้วน้อง
อ๋อ เอางี้แล้วกันพี่ถ้าไม่รู้จักกันอย่าทักทายกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะผิดใจกันซะเปล่า
ไป ขอโทษ พี่อาจจะผิดใจ เราผิดอยู่เรื่อยเลย
ผิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
และอย่างที่บอกว่าพี่ตองเขาสวยขนาดนี้ พี่ตักพี่มงของเราหรือจะพลาด เอ๊ะว่าแต่สุดท้ายแล้วจะพลาดหรือไม่พลาดอะไรนั้น ไปชมตัวอย่างสั้นๆกันเลย
เอามาจุ๊บพี่ดึงเอามา
เดี๋ยวลูกสาวดูหรอก
ไม่เป็นไร มันคือการแสดงเล่นไปก่อนในผมคือผัวเมียกัน
แต่ผมไม่ได้ทำอย่างนี้นะตะกี้
ไม่เป็นไรผมขอเล่นเองผมขอเล่นเองผมขอเล่นเอง
วันนี้ก็สนุกดีนะคะ ก็มาเจอกับพี่ๆต้องรับสมองนิดนึง เพราะว่ามุกมากันเยอะมาก <laughs> ก็ ทันมั่งไม่ทันมั่งค่ะ พอมาเล่นมันก็ไม่ได้เครียดอย่างที่คิดเนาะเพราะว่าก็ไม่ได้แบบจะต้องเล่นตามบทเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าก็มาเจอพวก นักคอมเจออะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าเป็นตลกที่ลื่นไหลอะฉลาดสนุกอะค่ะ ชอบทุกฉากเลยค่ะ แต่ละฉากก็ตลกต่างกันนะคะ ยังไงฝากติดตามชมด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าความสวยไม่มีเปลี่ยนแปลงจะมาพร้อมกับความฮาแบบจัดเต็ม รอเลยวันเสาร์ที่ 15 สิงหาคมนี้ 4 โมงเย็นเป็นต้นไป ทางช่องวันที่เดิมที่เดียวนะคะ